เฮ้ยหนูเคยเห็นพี่เอมี่ออกรายการเขาบอกว่าพี่ซีอ่ะเป็นคนที่ ง่ายๆ ไม่อะไรมาก
เขาจะบอกเสมอว่าเขาเป็นคนง่ายๆ
ก็คือกะเพราก็คือไข่ดาวต้องกรอบๆแล้วก็ข้างในยังต้องไม่สุกใช่ไหม
ใช่
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ก้ามันชอบเอาตัวแบบไปแบบ
คูก้าคือใคร
คูก้าก็คือ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง BizCuitBeer นะคะ เย้ แล้วก็มาพบกับรายการกับแกล้มแล้วก็กับเบียร์นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ กับแกล้มของเบียร์เนี่ยเขาก็อยู่ข้างในบ้านเบียร์แล้วนั่นเองนี่ วันนี้กับแกล้มของเบียร์จะเป็นใครเนี่ยก็เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าเนาะแล้วเราจะมาร้องเพลงอะไรกันก็ตามมาลุ้นกันค่ะ ไปดูกันค่ะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
ความเกรงใจเป็นสมบัติ
โอ้แรงอะ
ของผู้ดี
แรงอะทำไมแรงอะปิดประตู
เกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี
พี่ซี
ขอต้อนรับแขกรับเชิญเราด้วยครับน้องเบียร์
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เบียร์ต้องพูดสิคะ อันนี้คือแขกรับเชิญของเราค่ะกับแกล้มของเรานั่นเองค่ะ
คืออะไรวะเนี่ยกองซ้อนกองมีสองรายการซ้อนสองรายการ
ใช่
เข้ามานั่งก่อนสิลูกนั่งก่อนนั่งก่อน
เหมือนเจ้าของบ้านเลยเนาะ
ใช่พี่ก็ผมเนี่ยแล้วพยายามหากลิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นพี่
ซักบ้างเถอะนะเนี่ยซักบ้างไหมเนี่ย ผ้าห่มแบบขอบชีสมากเลยนี่เหลืองหมดแล้วเนี่ยเบียร์
พี่ซี
พี่ไม่เคยรู้ว่าหนูเป็นคนแบบนี้นะเนี่ย
พี่ซีโอ้ยแขกรับเชิญเผาแล้วทุกคน
นี่ผ้าห่มหนูเลยปะ
ห่มหนูแบบว่าหนูชอบแบบกินอยู่ตรงเนี้ย
ดม
พี่ไม่
เคยดมกลิ่นตัวเองบ้างไหมเนี่ย ใจคือเรากะว่าสวยศิลปินสวยๆน่ารักน่ารักกว่านี้เราก็ต้องมาดม
พี่ซี
โอ้โหนี่กลิ่นอีคูก้าอย่างเดียวเลยมั้งเนี่ย พี่ได้กลิ่นคูก้า
คูก้ามันชอบเอาตัวแบบไปแบบ
คูก้าคือใคร
คูก้าก็คือ หมาของเบียร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชายคนสำคัญเลยนะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่มีเลย
เฮ้ยดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแกล้งอย่าแกล้งหนูต้องแกล้งพี่ดิ
รายการชื่อว่าอะไรนะ
กับแกล้มกับเบียร์ค่ะ
ทำไมต้องเป็นกับแกล้มคืออะไรกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ย
คือเพราะว่าเบียร์ชื่อเบียร์เนาะแล้วแขกรับเชิญที่มาจอยด้วยกันน่ะก็ต้องคู่กับแกล้มอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ใช่แล้ว
แล้วเราจะยังไงเราจะคุยไงหนูจะคุยกับพี่แล้วพี่
วันนี้หนูก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เจอคุณพี่ซีศิวัฒน์นะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเบียร์ก็ได้ดูในทีวีมาแบบว่านานมากแล้ว นี่หนูบอกก่อนเลยนะว่าหนูว่าปลื้มพี่ซีกับพี่เอมี่มาก
เวอร์
เป็นแบบคู่รักที่แบบว่าชอบอะแบบชอบที่เห็นอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ปลื้มหมายความว่าไงหมายความว่าแบบดูตั้งแต่เด็กเงี้ยเหรอ
ก็ดูตั้งแต่เด็ก
หนูอายุเท่าไหร่เนี่ย
จน
เรื่องที่หนูดูของพี่คือ
เรื่องนั้นมันชื่อเรื่องอะไรอะที่
คุณ
พี่เป็นพระเอกพี่เอมี่เป็นนาง เอกใช่ไหม
ชอบพี่ซีมากเลยชอบพี่ซีมากชอบมากเลยชอบจริงๆนะ
มา
ละครเรื่องอะไรนะพี่ละครเรื่องอะไรนะ
มันชื่อเรื่องว่าอะไรอ่ะที่พี่เอมี่อ่ะเขาเหมือนเป็นลูกชังอ่ะแล้วก็จะมีลูกรัก
ลูกชังนี่หนูคนอายุเท่าไหร่เนี่ยเรียกลูกชังเนี่ยเรื่องนั้นนะคือพี่เล่นกับพี่มี่เขาเรื่องเดียวแล้วก็ไม่เคยเล่นด้วยกันอีกเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่เป็นเรื่องที่แบบเจอกันแล้วรักกัน
เออใช่นั่นแหละ
แล้วผู้ใหญ่ก็ไม่ให้เล่นด้วยกันอีกเลย
เอาซะงั้นน่ะหนูว่าชอบจากเรื่องนั้นเลยแล้วก็มีความจิ้นจริงๆอ่ะเราอ่ะจิ้นอยากให้เขาเป็นแฟนกันจริงๆด้วยซ้ำแล้วปรากฏว่าอ้าวเขาก็เป็นแฟนกันจริงๆอะ
เออใช่ปัจจุบันนี้เป็นผัวเมียกันจริงๆด้วยครับ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วค่ะ
อ่า
ก็รู้สึกแบบว้าวดีใจจังเลยค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปร้องเพลงกัน
เหรอ
ใช่
เหมือนรายการ Sing With Me กับพี่เลยนะเนี่ยร้องกับซี
มันก็เหมือนกันอะ
แต่ไม่เป็นไรหรอกเราก็ธรรมดาเนี่ยในรายการ YouTube ก็ชอบแบบไหนก็ดู
ใช่ชอบแบบไหนก็ดู
มาดูน้องเบียร์เสร็จอย่าลืมแวะไปดู Sing With Me บ้างนะ
ใช่แล้วก็ไปดู Sing with me ของพี่ซีด้วยนะคะ
เออเราจะร้องเพลงอะไรอ่ะวันเนี้ย
วันนี้เราก็จะไปร้องเพลงทะเลสีดำค่ะ
เฮ้ยเพลงนี้ก็เหมือนเป็นเพลงเดียวกับในรายการ Sing With Me เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละ
ทำไม
ไม่ใช่
เบียร์มันเพลงเดียวกันนะ
พี่ ไม่ของพี่อะเพลงขอบคุณที่รักกัน
รู้มากอีกแล้ว
ขอบคุณที่รักกัน
รู้ได้ไงว่าเป็นเพลงนี้
รู้
รู้เพราะ
รู้เพราะว่าเราเตรียมกันมาเพลงนี้
บ้านนี้คืออยู่มานานแค่ไหนแล้วอะ
<laughs> อยู่ไม่กี่เดือนเองค่ะ
ก่อนหน้านี้หนูอยู่ที่ไหน
ก่อนหน้านี้หนูก็อยู่ในเมืองรามอินทราอะไรอย่างงี้
ในเมืองรามอินทราด้วยพี่ก็อยู่ในเมืองรามอินทราเหมือนกันแต่ว่าอยู่ไปปลาย
ไปปลายแถวไหนคะ
ปทุมธานีค่ะ
โอ้ในเมืองมากเลยค่ะ
บ้าทางด่วนถึงนะ มันเดินทาง
นี่ก็ทางด่วนถึงเหมือนกัน
รู้ไหมพี่เดินทางจากบ้านพี่มาตรงเนี้ยประมาณแบบ50กว่ากิโลกลับบ้านเนี่ย100 กิโลนะเหมือนพี่ไปต่างจังหวัดเลย
โอ้
โอ้อะไรล่ะ
<laughs> ต้องขอบคุณพี่ซีมากๆนะคะที่ให้เกียรติมาในวันนี้ไกลก็ไกลก็ยังมานะคะ
แต่ ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นเบียร์
ค่ะ
ให้ไกลกว่านี้พี่ก็ไป
นี
เพราะพี่มีเรื่องถามหนูเยอะมากเลยนี่พี่จะได้ถามรายการพี่เมื่อไหร่เนี่ยเอารายการหนูก่อน
่ เนี่ยเอารายการหนูก่อนก็คือ
คือ
หนูชวนคุยจนแบบหนูไม่รู้จะถามอะไรพี่ซีแล้วตอนนี้
อยากถามอะไรเมื่อกี้เบียร์บอกพี่ว่า เบียร์อยากจะถามพี่หลายเรื่องมากหนูอยากจะถามอะไร
เฮ้ยหนูเคยเห็นพี่เอมี่ออกรายการเขาบอกว่าพี่ซีอ่ะเป็นคนที่ ง่ายๆไม่อะไรมาก
เขาจะบอกเสมอว่าเขาเป็นคนง่ายๆ
ก็คือกะเพราก็คือไข่ดาวต้องกรอบๆแล้วก็ข้างในยังต้องไม่สุกใช่ไหม
ใช่
แล้วหมูต้องยังไงไม่ติดมัน
กินไก่
เอากินไก่โอเคไก่กะเพรา
นี่แกดูจริงหรือเปล่าเนี่ยเบียร์
ดูจริงดูจริงหนูจำได้นั่นแหละก็แบบไก่ก็ต้องเป็นอกไก่ใช่ไหมคะนี่อกไก่อะจำได้เห็นไหม
ใช่ ขอแก้ตัวก่อนเลยนะ
ทำไม
เมียผมเนี่ยชอบเอาผัวมาเผา ในความเป็นจริงแล้วพี่อ่ะเป็นคนง่ายๆจริงๆคือพี่อ่ะเบียร์เชื่อไหมว่าพี่สามารถกินกะเพราไก่ไข่ดาวได้ตลอดทั้งเดือนเลยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนได้เลย เพราะว่าคือเริ่มต้นมาจากแบบเมื่อก่อนอยู่มหาลัยหรือว่าอะไรคือขี้เกียจคิด
อ่ะ
เคยเป็นไหมว่าวันนี้กินอะไรดีอ่ะกินอะไรดี
จริงจริงขี้เกียจคิดจริง
พี่เป็นจริงๆพี่เป็นคนขี้เกียจคิด
แต่แค่ว่ากะเพราของพี่อะมันต้องอย่างนี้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 ไง
ไม่ใช่ คือสมมุติถ้าไปกันแล้วมันไม่มีอ่ะถ้ามันสั่งไม่ได้พี่ก็ไม่ว่าพี่
<laughs> คือถ้ามันง่ายๆจริงๆพี่ควรจะกินกะเพราอะไรก็ได้เออ
ก็กินกะเพราอะไรก็ได้แต่หมายความว่าก็เราชอบอะไรเบียร์ถ้าสมมติว่าเบียร์สามารถเลือกได้ว่าเบียร์ชอบอะไรเบียร์ก็อยากจะได้แบบ
อ่าเข้าใจอ่ะโอเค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 
เออ อ่ะหนูเป็นคนกินข้าวยังไง
หนูเหรออะไรก็ได้เออ เห็นไหม <laughs> อะไรก็ได้มันคืออะไรก็ได้จริงๆอ่ะ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้คือ อะไรก็ได้คืออะไรหมายความว่า
ก็ คือตอนนั้นมีอะไรก็กิน
สมมุติถ้าสมมติว่าจะพาเบียร์ไปกินข้าวเบียร์วันนี้กินอะไร
แต่ก่อนก็ได้มันได้ยิน
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ นี่เกลียดคำนี้มากเลยแต่อะไรก็ได้แต่ถ้าพาไปจริงๆก็ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้ปะ
ถ้ามีให้เลือก
แน่เห็นไหม
ก็เลือก
ก็นี่ไงพี่ก็เป็นอย่างนั้นพี่ก็คือถ้าเลือกได้บอกโทษนะครับมีอกไก่แต่ว่าผมไม่เอาหนังก็เพราะว่าพี่ไม่ชอบกินหนัง
อืม
แล้วก็เอาไข่ดาวที่แบบไม่ต้องสุก แต่ถ้าขอบกรอบๆได้ก็ดี
อืม อืม
แต่ถ้าไม่ได้อ่ะก็ไม่ว่าก็กินได้ไม่ได้แบบว่าโอเวอร์กินยากอะไรขนาดนั้น
อ๋อโอเคโอเคเชื่อเชื่อเชื่อเอาชัดโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปร้องเพลงกันดีกว่าเนาะเออ
ไม่แต่พี่เป็นคนมี เอาโอเค ได้ไปร้องเพลงกันไปร้องเพลงกัน
<laughs> ไม่งั้นก็จะแก้ตัวอีกนาน
เออ
แน่ๆ
ได้
<laughs> โอเคค่ะวันนี้กับแก้มของเบียร์เขาก็ได้แก้ตัวไปแล้วเรียบร้อยนะคะสรุปก็คือพี่เอมี่พูด
พูดว่านี่ยังไม่ได้แก้ตัวเลยนะเบียร์ไม่ฟังเลยอ่ะจะไล่ไปร้องเพลงแล้วอ่ะ
นี่ขนาดไม่แก้ตัวนะผ่านไปกี่นาทีแล้วที่พูดมาเนี่ย <laughs> เรื่องไข่ดาวเนี่ยกี่นาทีแล้วโอเคค่ะก็พี่ซีก็น่ารักมากๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้เราไปร้องเพลงกันนะคะ
โอเคนี่คือโอเคอะไรพี่
3 นาที ไข่ดาวล้วนๆ3 นาที
ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นตรงขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงบนดาวที่คอยนำ ทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นใด
กอดฉันไว้เธอ กอดฉันไว้เธอ
ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอจับมือฉัน
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นตรงขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงบนดาวที่คอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่
จะทำเช่นใด
กอดฉันไว้
เธอ
ขอบคุณพี่ซีมากเลยนะคะ วันนี้มาร้องเพลงกับเบียร์เย
ครับขอบคุณครับยินดีเสมอเลยน้องเบียร์อยากให้พี่ร้องกี่ครั้งพี่พร้อมจะร้องเลย
มา อยากร้องอีกหลายๆเพลงเลยเหรอเฮ้ย
ใช่ร้อง ได้เลย
ได้เหรอได้เหรอ
ยินดีเลย
เฮ้ยพูดแล้วนะ
เออแต่พระรามสองไกลมากเลยลูกเอ้ย
แต่ว่างั้นก็
ไกล
10เพลงไปเลย
ผมพูดแล้วนะ
<laughs> เฮ้ยพี่เอาจริงเหรอ
ไม่เอาหรอกจะบ้าเลยพี่จะร้องได้ดู skill พี่ด้วยเบียร์
รายการกับแกล้มกับเบียร์ค่ะวันนี้พี่ซีก็เป็นกับแกล้มให้เบียร์
อ๋อชื่อรายการจริงๆเหรอกับแกล้มกับเบียร์
ใช่กับแกล้มกับเบียร์
นี่คือรายการใหม่เหรอ
ใช่ของเบียร์คือจริงๆอะเบียร์ร้องเพลงกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมาหลายคนแล้วแต่ว่ามันไม่มีชื่อรายการสักที
อ่ะ อืม กับแกล้มกับเบียร์
ใช่ก็เลยเนี่ย
อุ้ยตายแล้วพี่ซีเป็นกับแกล้มอ่ะ
ใช่พี่ซีเป็นกับแกล
อยากเป็นกับแกล้ม้
ม
อยากให้ผู้หญิงมาเคี้ยวจังเลยอ่ะ
พี่ซีในฐานะที่เป็นกับแกล้มเนี่ย
ว่า เออ
คิดว่าเป็นกับแกล้มอะไรคะ
พี่เหรอ
ใช่
พี่ขอเป็น ซอยจุได้ไหม
ซอยจุ
ใช่
โอเค
พี่ชอบเงียบๆก็เลยจะ
อ๋อ
ซอยจุไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ ไอหนูกับเชื่อเนี่ย
ซอยจุก็จะเป็นแบบเป็นเนื้อไงเป็นเนื้อชั้นดีอะไรอย่างเงี้ยเอ
อ่า
อ
หนูไม่เคยกินอ่ะมันเป็นเนื้อยังไง
หนูต้องลองกินดู
หรอ
กินแต่ซอยอย่างเดียวใช่ไหมไม่เคยซอยจุใช่ไหม
ซอยจุอะไรซอยจุ
เคยกินจริงเปล่ามันเป็นเนื้อดิบนะ
ซอยจุ ไม่เคยไม่เคยเอาจริงไม่เคยเออ
เออ ไม่เคยกินเนื้อดิบ
ไม่เคยกินซอยจุอะไรเนี่ยแหละ
เคยกินเนื้อเด็กบ้างไหม
ก็มีบ้างเออ
เด็กๆได้กินบ้าง นี่ตัวนี้ไม่ธรรมดาบอกเลยไม่ธรรมดาจริงๆ
ว้า เออก็ไม่ก็เราแบบสาวโสดเนาะเอออะไรก็ได้
เออ ตอนนี้โสดจริงเปล่า
โสดจริงโสดจริงโสดจริง
ว่างนานแค่ไหนแล้วตอนนี้
ก็ หลายเดือนนะเออไปจะ6
เอ
เดือนแล้วเออ
อโสดนะแต่ว่าไม่แห้งไม่เหี่ยว
ไม่แห้งดิ
<laughs>
แปลว่ากินน้ำตลอด
กรุบกริบ แค่แบบกรุบ โอ๊ยกินน้ำเดี๋ยวหยุดพูดเดี๋ยวหนูมันไม่ได้ดีขึ้นเลย
ไม่ก็
เออมากินน้ำตลอดอะไร
น้ำเปล่าที่บ้านเนี่ย
เอาดีๆสาบานว่าพูดถึงน้ำเปล่า
ก็น้ำเปล่านั่นแหละจะพูดถึงอะไรเล่า โหพี่ซีทำไมโยงไปอะไรแบบนั้นนะ
ไม่กับแก้มอยากให้เป็นแบบ อะไรก็ได้อะอะไรก็ได้แล้วแต่
กับแกล้มโอเคซอยจุเนาะ
จ้าเป็นซอยจุแล้วกันครับผม
ต่อให้เธอไม่ได้อยากสนใจ ต่อให้เธอไม่ได้อยาก
ตรงนี้กราฟน่าจะพุ่งเลย
โอ้
ใน YouTube อ่ะกราฟพุ่งเลย
มีใครอยู่ในใจ
หูดับเลยกู
사랑해.